HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือโบราณคดีที่สุด คอนเทนต์ที่เราจะไปตามหาความเป็นที่สุดในด้านโบราณคดี ไม่ว่าจะเป็นเก่าที่สุด ใหม่ที่สุด ใหญ่ที่สุด เล็กที่สุด ไม่ว่าเรื่องไหนที่เป็นที่สุดในด้านโบราณคดี ผมจะตามหาและนำมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวความเป็นที่สุดในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ห้อยคออยู่ หรืออย่างน้อยก็ต้องเคยเห็นอาจจะอยู่บนคอของคนในครอบครัวก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ กับเรื่องราวของพระพิมพ์หรือพระเครื่อง ทราบไหมครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเริ่มปรากฏการมีพระพิมพ์หรือพระเครื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าไม่ทราบ ผมขออาสาเล่าให้ฟังเองนะครับ พระพิมพ์หรือพระเครื่องนั้นถือกำเนิดขึ้นจากการนำแม่พิมพ์ที่มีรูปพระพุทธเจ้ามากดลงบนก้อนดินเหนียวนะครับ จากนั้นจึงนำเอาไปทำให้แห้ง ซึ่งถ้าเอาไปเผาไฟเนี่ยเราจะเรียกว่าพระพิมพ์ดินเผา แต่ถ้าเอาไปผึ่งแดดเราจะเรียกว่าพระพิมพ์ดินดิบนะครับ ก่อนที่ต่อมาเมื่อเทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้น จึงเกิดการสร้างพระพิมพ์ด้วยโลหะ เช่น พระพิมพ์เนื้อสำริดที่เกิดจากการผสมกันระหว่างดีบุกกับทองแดง หรือพระพิมพ์เนื้อชินที่เกิดจากการผสมกันระหว่างตะกั่วกับดีบุกนะครับ แต่พระพิมพ์ในระยะแรกๆนั้นไม่ใช่เครื่องรางนะครับ แต่เชื่อกันว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับการจาริกแสวงบุญไปยังสี่สังเวชนียสถานในประเทศอินเดียนะครับ โดยพระพิมพ์เนี่ยมีสถานะเป็นเหมือนของที่ระลึกสำหรับให้ผู้ที่เดินทางไปแสวงบุญเนี่ยนำติดตัวกลับมาด้วยนะครับ เป็นเหมือนหลักฐานยืนยันว่าฉันได้เคยเดินทางไปยังสี่สังเวชนียสถานแล้วนะครับ ทำให้พระพิมพ์ในระยะแรกๆเนี่ยมักจะมีการทำสัญลักษณ์ที่สัมพันธ์กับสถานที่ทั้งสี่เอาไว้ด้วย เช่น พุทธคยาก็จะทำเป็นรูปต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะว่าเป็นสถานที่ตรัสรู้นะครับ หรืออย่างที่พาราณสีก็จะทำเป็นรูปธรรมจักร เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่นี่นะครับ ส่วนกุสินาราเนี่ยก็จะทำเป็นรูปพระสถูป เพราะเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ แต่น่าเสียดายว่าที่กบิลพัสเนี่ยไม่ปรากฏว่าทำเป็นรูปอะไร แต่สันนิษฐานว่าน่าจะทำเป็นรูปพระพุทธบาทนะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับการเดินเจ็ดก้าวของพระพุทธเจ้านั่นเอง สำหรับประเทศไทยของเรานั้น หลักฐานการสร้างพระพิมพ์ที่เก่าที่สุด สร้างขึ้นในสมัยทวารวดีราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง หรือกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วนะครับ แต่บอกได้แค่ช่วงเวลานะครับ ไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่า พระพิมพ์องค์แรกที่สร้างขึ้นนั้นคือองค์ไหน เพราะพระพิมพ์ในระยะนี้เนี่ยยังไม่ค่อยปรากฏการทำจารึกบนพระพิมพ์ที่ระบุปีที่สร้างสักเท่าไหร่ ดังนั้นจึงบอกได้ยากมากครับว่าเป็นองค์ไหน เลยบอกได้แค่ช่วงเวลาเฉยๆนะครับ และเนื่องจากพระพิมพ์ที่สร้างในระยะนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าพระพิมพ์ที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน ดังนั้นสถานะของพระพิมพ์ในเวลานี้จึงเป็นแค่วัตถุสำหรับสั่งสมบุญกุศล ไม่น่าจะเอามาห้อยคอได้นะครับ แต่ถึงจารึกจะไม่ได้บอกปี แต่ใช่ว่าจารึกบนพระพิมพ์จะไม่น่าสนใจนะครับ เพราะข้อความที่ปรากฏบนพระพิมพ์นั้นจะเป็นบรรดาข้อธรรมต่างๆ ที่ฮิตที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคาถาเยธมมานะครับ โดยจารึกข้อธรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดประสงค์ของการสร้างพระพิมพ์ นั่นก็คือการสืบพระพุทธศาสนา และเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าออกไปนั่นเองนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระพิมพ์ที่สร้างในช่วงเวลานี้ ก็คือเรื่องของรูปแบบพระพิมพ์นะครับ เพราะนอกจากรูปแบบปกติที่สร้างเป็นพระพุทธเจ้านั่ง แวดล้อมด้วยเครื่องสูง ซึ่งเป็นเครื่องประกอบฐานันดรของพระมหากษัตริย์ เช่นฉัตรแล้วเนี่ย ยังมีการสร้างพระพิมพ์เป็นพุทธประวัติด้วยนะครับ โดยพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็คือพิมพ์พุทธประวัติตอนยมกปาฏิหาริย์นั่นเอง ซึ่งเป็นพุทธประวัติที่สันนิษฐานกันว่า น่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดผ่านการถูกนำมาใช้เป็นเรื่องราวที่ใช้เทศนาสั่งสอน เพราะเป็นเรื่องราวที่สนุกสนาน แฟนตาซี และเต็มไปด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และความอลังการ เหมาะแก่การนำมาสั่งสอนผู้คนในภูมิภาคนี้ ซึ่งในสมัยก่อนอาจจะยังไม่ได้นับถือพุทธศาสนาก็ได้นะครับ โดยยมกปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นพุทธประวัติที่เล่าเรื่องราวของการที่พระพุทธเจ้าทรงทรมานเดรัจฉีโดยการแบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นคู่คู่บนต้นมะม่วงนะครับ เพราะคำว่ายมกหรือว่ายมกะแปลว่าคู่นะครับ หลังจากผ่านกาลเวลามานับร้อยนับพันปี พระพิมพ์ก็เริ่มได้หน้าที่ใหม่ จากการที่แต่เดิมเนี่ยเป็นแค่วัตถุสำหรับสืบพระศาสนาอย่างเดียว ก็เริ่มได้สถานะความเป็นเครื่องรางของขลังขึ้นมานะครับ โดยน่าจะเริ่มขึ้นในราวรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ หรือไม่งั้นก็ไม่น่าจะเกินรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ โดยเปลี่ยนสถานภาพกลายเป็นวัตถุมงคลสำหรับการบูชาแบบส่วนพระองค์ หรือใช้ห้อยคอเสมือนเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ด้วยความเชื่อว่าพระพิมพ์เหล่านี้สามารถปกปักคุ้มครองเจ้าของ หรือว่าอวยพรให้สมปรารถนาได้ โดยมีจุดเริ่มต้นจากการสร้างพระกริ่ง พระพุทธรูปขนาดเล็กที่พระหัตถ์เนี่ยจะมีหม้อยาวางอยู่ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุไวทูริยประภา พระพุทธเจ้าแห่งการแพทย์ ด้วยความเชื่อดังกล่าวนี้ ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างพระพิมพ์ ในฐานะเครื่องรางของขลังเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ ก่อนที่ต่อมาเนี่ยก็จะมีการพัฒนาในแง่ของรูปแบบไอเดีย รวมถึงคุณสมบัติต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของโบราณคดีที่สุดประจำวันนี้นะครับ กับเรื่องราวของพระพิมพ์ที่เก่าที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยกระจ่างขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเรื่องราวของพระพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงเวลาที่สร้างขึ้นเป็นครั้งแรก รวมถึงการกลายสถานภาพ จากการเป็นแค่วัตถุสืบพระศาสนา กลายเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเวลาเราดูละครพีเรียดที่เก่าไปถึงสมัยอยุธยาเนี่ยทำไมเวลาเขาออกรบเขาถึงไม่ห้อยพระกันทำไมเขาถึงพกเป็นตะกรุดบ้าง พกเป็นหวายลูกนิมิตบ้าง เหตุผลเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับฟังถ้าชื่นชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ถ้าฟังใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคอนเทนต์ใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ นอกจากนี้มีอีกหลายช่องทางให้เลือกรับฟังไม่ว่าจะเป็นใน Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast Anchor ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่า HistoryHunt หรือว่าโบราณคดีที่สุดก็ได้นะครับ ใครอยากฟังเรื่องอะไรมีข้อสงสัย มีข้อแลกเปลี่ยน มีข้อโต้แย้ง พิมพ์ได้เต็มที่เลยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ยังคงคอยตามอ่านอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ